Dance near Pleasant Park ข้อนี้เราจะต้องไปเต้นใกล้ๆกับเมือง Pleasant Park เพื่อนๆก็ดูเอานะคะว่าตัวเองอยากจะไปลงตรงไหนขอแค่ใกล้ๆกับเมืองก็ได้ค่ะ ของทรายมาเลือกลงใกล้ๆกับบ้านแตกตรงจุดที่ไอโอกาสมันชอบเกิดนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะไปที่ไหนดีก็เลย พอลงมาปุ๊บก็เต้นกังนำนะคะ แล้วก็ผ่าน quest เลยเห็นไหมคะ ง่ายมากๆข้อนี้เหมือนทำมาให้เราได้ฟรีๆ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอกด Support a Creator พอกดมาแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นกด Accept ค่ะ พอกด Accept แล้วนะคะ ตรงด้านขวาล่างมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support ทรายผ่านช่องทาง True Money สามารถทำได้โดยการ donate ไปที่เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลย